ค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการทำสไลม์นะคะ เป็นสูตรแป้งเภสัชกันค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่งนะคะ เป็นชามภาชนะผสมค่ะ อย่างที่สองเป็นที่คนนะคะ เป็นกาวน้ำใสค่ะ หรือได้นะคะ แล้วก็เป็นกาวข้นนะคะ แป้งเภสัชค่ะ โลชั่นค่ะ และแชมพูค่ะ เราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใส่กาวตามปริมาณที่ต้องการเลยค่ะ แล้วก็ใส่กาวขุ่นนะคะ ปริมาณน้อยกว่ากาวใสครึ่งนึงค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ ตัวแชมพูลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนให้มันเข้ากันแล้วนะคะ ให้เรานะคะใส่โลชั่นทาผิวลงไปค่ะ สองสาม โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้เราใส่แป้งเภสัชลงไปนะคะ ใส่แป้งเภสัชลงไปแล้วก็คนจนกว่ามันจะเป็นนะคะ สาม ค่ะ แล้วเราก็จะได้สไลม์ที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบนะคะว่า หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าถ้าเราใส่แป้งเภสัชลงไปก่อนนะคะ แล้วให้เรานะคะคนนะคะ แล้วถ้ามันยังมีความเหลวอยู่ให้ใส่เพิ่มแล้วก็คนใหม่นะคะทำอย่างนี้ไปหลายๆรอบจนกว่าสไลม์จะกลับตัวเป็นก้อนนะคะงั้นเดี๋ยวเราออกเอาออกมาจิ้มกันเลยค่ะ ค่ะเรามาจิ้มกันเลยค่ะ
ยายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่กลัวเจ็บเหมือนกันค่ะพี่ สามารถ ใส่ได้เต็มที่ได้เลย
เดี๋ยวเรามายืดกันเลยค่ะ ยืดได้เยอะมากๆเลยนะคะ พักยัง เดี๋ยวเราไปแผ่กันเลยนะคะ